สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับณิชากรนะคะ เช้านี้ก็สภากาแฟนะคะ ก็ไม่ได้ทำไม่ได้ออกมาพูดหลายครั้งแล้วนะคะ วันนี้ก็ยังเป็นเรื่องการพัฒนาตัวเองแล้วก็เป็นเรื่องของการเมืองนะคะ ตอนนี้เป็นที่เอ่อเป็นกระแสนิยมในเรื่องของ วาย ทู เค กับในเรื่องของเงินดิจิทัล เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ถามว่าถ้าเรามันเป็นคำสัญญาจะให้หรือเปล่า ว่าถ้าเกิดเราเลือกเขาพรรคใดพรรคสีแดงอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราจะได้เงินหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบาทที่เป็นเงินดิจิทัลได้เลยเข้าบัญชีเรา แล้วก็ใช้ให้หมดภายในหนึ่งเดือนนะคะ นี่ก็อยากจะมาบอกว่าสำหรับ เอ่อ นี่ก็ฟังอาจารย์สุขุมนะคะ พูดในเรื่องของถ้าคนที่เขาไม่เคยมีเงินหมื่นเนี่ย แน่นอนเขาจะต้องชอบนโยบายนี้นะคะ คุณไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ทำไมคุณต้องการผู้นำนะคะ ที่จะทำให้คนคนนั้นนะมาพัฒนาชีวิตคุณนะคะ เอ่อ ผลประโยชน์หรือว่า เอ่อ ประสิทธิภาพ คุณภาพชีวิตในชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นนะเวลาเลือกตั้งอะคุณก็ต้องเลือกคนที่เขาให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้น ในเรื่องของรายได้ ความสุข ความอบอุ่น หรือว่าการลดความเสี่ยงในการใช้ชีวิต การการันตีเรื่องประกันชีวิตนะคะ หลายๆพรรคออกมาในเรื่องของการให้เงิน เรื่องของการประกันชีวิต อันนี้มันทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ นี่ก็ฟังอาจารย์สุขุมแล้วก็นี่ก็ได้คิดนะคะ ว่าฐานพีระมิดของประชาชนคนไทยเนี่ย เขามีรายได้ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย เป็นเงินจำนวนที่เยอะสำหรับเขาหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคนส่วนใหญ่ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ เป็นฐานพีระมิดที่เงินหนึ่งบาท หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย เป็นเงินที่จำนวนที่เยอะสำหรับเขาเนี่ย ออกไปเลือกตั้งครั้งหนึ่งเคยได้ อาจจะเคยมีจำนวนเงิน สองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน แต่ว่าครั้งเนี้ย คุณเลือกคุณได้ หนึ่งหมื่น คุณเลือกคุณได้ประกันภัย อันเนี้ยมันเป็นสัญญาว่าจะให้ หรือว่านโยบายต่างๆ มันก็เหมือนกับแผนธุรกิจนะคะ ที่คนเข้ามาพรีเซนต์ต่อหน้าคุณว่าถ้าเขาได้เข้ามามีอำนาจ ได้เข้ามาจัดการในเรื่องของภาษีที่เราเสียออกไปประชาชนทั้งประเทศที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย เขาจะเอาไปทำอะไร แล้วมันจะทำให้ประเทศไทยพัฒนาขึ้น หรือว่าเราต้องมองที่ว่าคุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น ถ้าคนเรามีการศึกษาดี มีรายได้ดี ครอบครัวมีความสุข มันก็จะไม่มีเรื่องของทะเลาะแตกแยกนะคะ คนมีรายได้ มีการสร้างงาน เพราะฉะนั้นน่ะ เรื่องนโยบายที่มันกึ่งสวัสดิการนะคะ แล้วก็นโยบายในการพัฒนาเนี่ย มันจะเป็นสองอย่าง ก็อย่างที่พูดบ่อยๆนะคะ ว่าเราควรจะเลือกคนที่เขามีความสามารถในการที่จะหาเงินเข้ากับประเทศนะคะ นอกจากภาษีที่เรามีแล้วก็ต้องเอาเงินไปต่อเงินนะคะ เอาเงินก้อนหนึ่งที่เรามีเนี่ยเอาไปต่อเงินแล้วก็หารายได้เข้าประเทศมา ทำให้คนไทยแล้วก็ประเทศไทยมี